คันนี้มีอาการเหยียบไม่ออกรอบตัดเข้าศูนย์บอกกล่องพังงบประมาณ 4-5 หมื่นนะฮะ มาถึงเราก็จอดรถไว้เกือบอาทิตย์อ่ะ ก็เดี๋ยวพาไปดูว่าจบไหม
ของแก้วมีอาการอะไรนะพี่
คือเวลา kick down นี่ก็วูบ
อืม
ครับถ้าขับปกติไม่มีปัญหา
สวัสดีครับอยู่กับอ้วนจูนเนอร์นะครับ กูจะเหมือนแจ็คแป๊บโฮทุกวันนะ
ใช่
วันนี้จะพาไปดูรีโวฮะรีโวก็คันนี้มีอาการเหยียบไม่ออกรอบตัดเข้าศูนย์บอกกล่องพังงบประมาณ 4-5 หมื่นนะฮะ มาถึงเราก็จอดรถไว้เกือบอาทิตย์อะอาทิตย์นึงอะ
อืม
เพราะว่าจริงๆอะขอเขาแค่ 2-3 วัน แต่ว่าเราไล่ทุกอย่างแล้วแม่งไม่เจอจนตอนเนี้ยแม่งเสร็จแล้วกว่าจะเสร็จได้ก็เอาเรื่องอยู่เหมือนกัน ก็เดี๋ยวพาไปดูว่าจบไหมก็หมดไปเกือบ 40,000 เหมือนกันฮะ แต่ว่ามันไม่ได้เป็นที่กล่องหลัก ถ้าเจ้าของเปลี่ยนกล่องหลักไป 40,000 นี้เรียบร้อยไปแล้ว เดี๋ยวเราค่อยมาเฉลยนะ เดี๋ยวไปดูก่อนว่าเจ้าของรู้สึกยังไง ส่งมอบให้เจ๋งนะฮะ
ไปกันเลยวัยรุ่น ลองขับหน่อยพี่ <laughs> ถ่ายคลิป ถ่ายคลิปได้ใช่ปะ
อะไรนะ
ถ่ายคลิปได้ใช่ปะ ติดอะไรวะพี่ ลองอารมณ์รถตัวเองหน่อยมีกล่องไหมไม่มีกล่องโอเค
สรุปมันเกิดจากปัญหาตรงไหน
เดี๋ยวเฉลยพี่
ลุ้นมากทดสอบ
เพื่อน บอกเดี๋ยวเฉลย <laughs> ลองรถหลัง
โยกตรงนี้
ใช่ยกไว้หมอลบหน่อยหมอ ลบหน่อย
ขับสี่วันใน วงเลี้ยวมันแคบ
<laughs> เหนื่อยแทนเลยพี่
ขับสี่มัน ขับน้อยๆ
<laughs>
ได้แค่ประมาณ 75% นะครับ
อืม ของแก้วมีอาการอะไรนะพี่
คือเวลา kick down นี่ก็วูบ
อืม
ครับถ้าขับปกติไม่มีปัญหา
แบบไม่ได้กดคันเร่งสุด แต่พอกดแต่พอเราแตะคันเร่งเพื่อจะเร่ง
ครับ
แซงหรือเพื่อให้มัน
kick down ใช่ครับ
kick down เงี้ย วูบ
วูบครับ ถ้าเรายกมันก็วิ่งปกติได้
อืม แล้วเข้าศูนย์แจ้งว่าไง
ที่แรกเขาก็คือคาดคะเนว่าอาจจะ ECU มีปัญหา
กองหลัก
ครับแต่ว่าคือเขาก็ยังไม่การันตีนะ
อ่า อ๋อ แต่เขาแค่บอกว่าตัวนี้น่าจะมีปัญหา
อาจจะ ครับ
แล้วก็แจ้งราคาตรงไปแล้วก็แจ้งเหมือนแบบประเมินราคา
ครับ
ถูกไหมว่าถ้าตัวนี้พังก็ ราคานี้ราคานี้ประมาณนี้ถูกปะ
ครับ
แล้วเราก็ยังไม่ได้ให้ศูนย์ทำใช่ปะ หรือว่าให้เขาไล่ก่อน
ให้เขาจริงๆก็คือมีปัญหาก็คือเข้าไปให้เขาดูฮะแล้วก็
อ่า
ไปแล้วก็ประมาณเขา คือ เขาจะรอรถลูกค้ามาแล้วก็คือเอาจะเอา
อ๋อ
คันอื่นมาเสียบดู
โอเคเข้าใจอยู่
ครับ แต่คือให้รอเนี่ยคือมันไม่สามารถฟิกเวลาว่ารถเราจะได้เมื่อไหร่
อ่า
เรารอไม่ได้เลยเอารถออกมาก่อน
<laughs> อืม ลองดู เป็นไง วูบมีวูบไหม
ไม่วูบครับ
<laughs> ไม่วูบนะ
ถ้าก่อนหน้านี้มันเป็นแล้ว
อ่า
ตั้งแต่แบบคลิกดาวครั้งแรก
ถ้าขับก็คือเพนเนี่ยพลิกดาวไปแล้วก็แม่แล้วก็มาเลย
ครับ ให้ต่อคันเร่งไฟฟ้ายังไม่ได้ต่อ
ครับพี่
คันเร่งไฟฟ้ายังไม่ต่อนะไม่ได้ต่อ
ยังไม่ได้เสียบทีแรกนึกว่าเป็นที่คันเร่งไฟฟ้าด้วยที่ไล่ทีแรกก็เลยลองถอดดู ถ้ามีคันเร่งไฟฟ้าก็จะต้นก็จะจัดกว่านี้อีกเหมือนว่าจะพุ่งชวจะ
ปกติผมใช้ระดับ10
โอ้10เลยเหรอ
ใช่ชินนะที่แรกๆก็5 6 7
อืม
ไปเรื่อยๆก็10เออมัน10ตั้งแต่นี่กว่า
อืม แล้วอันนี้เป็นไงต้องใช้คันเร่งไฟฟ้าอยู่ไหมเนี่ย
ไม่คือตอนนี้ไม่ได้ต่อใช่ไหมครับ
ใช่เดี๋ยวผมเสียบปลั๊กให้เดี๋ยว
อ๋อได้ครับ
แล้วก็ลองใช้1 2 3ไปอาจจะไม่ถึง5
ครับครับเมื่อวาน
ใช่เพราะว่าในที่พี่อ้วนจูนก็ใช่
remap มาใช่ไหมครับ
มันก็ดีในระดับหนึ่งแล้วถูกไหมเวลากดคันเร่ง อันนี้มีอาการผิดปกติอะไรไหมรถตอนนี้
ครับปกติแล้วครับตอนนี้
ปกติเลยใช่ปะ
ครับ
<laughs> เร่งแซงได้ไม่มีวูบได้ดูควันป่ะควันไม่มีเลยนะ
ครับ
ช่องนี้ช่องนี้ช่องนี้นั่นละ ผลไหมเนี่ย <laughs> โอ้ยโอ้โห
คนนั้น
ถอยถอยถอยดีกว่า
1,400ไม่พ้น
ถอยดีกว่า อ่ะมา ลองเหยียบ โอ้โหโอ๊กเลยออโต้นะเนี่ยโอ้โห โอ้โหเดินเรื่อยๆเดินเรื่อยๆ เป็นไงพี่เมื่อกี้ <laughs> เล่นซะโอ๊กเลยอ่ะ โอ้เยแค่ โอ้โหสาดโค้งซะด้วย อ่ะไปออกซ้ายพี่กดเลย เดินโคตรดี โอ้โห นั่งเองมันเสียวๆไงไม่รู้ <laughs> เป็นไง
โอเค
ได้ไหมแบบนี้ <laughs> แต่มา
ครับ
<laughs>
ตามมา
ลองขี่แบบใช้งานดูใช้คันเร่งแบบปกติว่า smooth ไหม วิ่งวิ่งประมาณนี้ได้ไหม แบบนี้ได้อยู่เนาะขาดเหลือตรงไหนไหมอยากให้เพิ่มตรงไหนหรือเปล่า
ตอนนี้ก็อาการหายก็โอเคครับใช้ก่อนใช้งานก่อนเดี๋ยว
อ่า <laughs>
อาจจะมาเรื่อยๆครับ <chuckles>
เพราะจริงๆถ้า step นี้พี่ขับใช้งานแล้วพี่คิดว่าแบบ พอแล้ว ก็ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มก็ได้นะใช้งานได้ยาวๆเลย ใช่แต่ถ้าไม่เพิ่มอยากเติมต่อค่อยว่ากัน
ครับไปตรงนี้ครับ
ใช่ใช่ครับข้ามแยก อาทิตย์หนึ่งได้มั้งเนี่ยใช่ไหม
ใช่ครับ
<laughs> วันเสาร์ก็ดี
ที่จริงคือนัดเสาร์ที่ผ่านมา <chuckles>
อ่าใช่ จริงจริงๆนัด2-3 วัน
ครับแต่หาอาการเจอก็โอเคครับจบได้ก็โอเคดีใจมาก
<laughs> คุ้มค่อยคุ้มค่ากับการรอหน่อย
ครับ
<laughs> ดีใจมากด้วย
ครับ
<laughs> โอ้โห
ไม่ก่อนหน้านั้นก็คือก็ติดต่อพี่อ้วนตลอดนะครับว่า
อ๋อ
ก็เอ้ยหาเจอยังพี่อ้วนบอกยังเลย <chuckles>
อ๋อ เออไล่โอ้โหไล่แบบผมว่าอนาคตต้องทำแบบเหมือนแบบถ่ายเวลาไล่อะไรพวกเนี้ย <laughs> จะได้รู้เป็นอะไรบ้างเดี๋ยวผมไปถามราคาพี่อ้วนก่อนว่ามีอะไรบ้าง
ครับผม
แล้วก็เดี๋ยวผมไปถามพี่อ้วนด้วยว่าที่เขาจะเฉลยเนี่ยว่ารถเป็นอะไร
ครับ
ผมก็ยังไม่รู้กัน
ไม่บอกครับ
อ้าว
สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนจะบอกเลยว่ามันหายแล้ว อยากที่จะเสียศูนย์ 4-5 หมื่น
เออ
แล้วเปลี่ยนกล่องหลักแล้วก็ไม่หายก็ต้องไปไล่นู่นนี่นั่นอีก
เออใช่
แต่มาทำที่เราเนี่ยเสียไปประมาณ
แล้ว
2-3 หมื่นเสียไปประมาณ 2-3 หมื่นแต่ว่าได้เทอร์โบลูกใหม่
อ่า
แต่เปลี่ยนเทอร์โบแล้วไม่หายนะกูบอกก่อนเพราะกูเปลี่ยนเทอร์โบแล้วมันไม่หายแต่มันดีขึ้นแต่มันยังมีอาการอยู่เดี๋ยวจะขึ้นอาการมาให้ดูตอนต้นคลิปแหละบางน่าจะเอาขึ้นมาให้ดูตั้งแต่แรกให้ดูตอนท้ายอีกทีหนึ่งถ้าใครไม่ดูตอนต้นก็นะฮะก็ไม่เฉลยแล้วกันก็ให้เป็นอย่างนี้แหละเวลารถมันมีปัญหาก็ลองไปเข้าศูนย์ดูก่อน
อ่า อ่า ใช่ อืม
แล้วค่อยมาจบทีหลัง สำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อน
เสียงเป็นไรเสียงอ๋อ
ฮะรอหน่อย สำหรับมึงให้กูเป็นยังไง
เออ
สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนสวัสดี